ฉันบอกแกแล้วให้ฉันจ่ายค่าแป๊ะเจี๊ยะให้แก แกก็ไม่ยอมให้ฉันจ่าย เงินแม่แกมีตั้งเยอะแยะ จ่ายจ่ายไปก็สิ้นเรื่อง เห็นไหมต้องไปเรียนไกลถึงขนาดนั้น นั่งรถตั้งแต่เช้าไปเรียนไกลๆแทนที่จะได้เรียนใกล้บ้าน โรงเรียนดังมีชื่อเสียงครูเก่งๆทั้งนั้นเลย
ทำไมหนูต้องจ่ายเงินค่าอะไรพวกนั้นด้วยล่ะคะ ในเมื่อหนูสอบได้แล้ว หนูก็ต้องได้เรียนสิ ไม่เห็นต้องจ่ายเงินค่าอะไรพวกนั้นเลย
โอ้ยสมัยนี้ใครๆเขาก็จ่ายกันทั้งนั้นแหละลูก
What do you think of these pictures? Okay, answer the question. What do you think of these pictures? Uh-oh. ถามไม่มีใครตอบเลยทวัชชัย What are you doing?
Nothing.
Nothing เล่นโทรศัพท์เห็นเนี่ยโทรศัพท์ซ่อนอยู่ เก็บโทรศัพท์เลยนะคะ ห้ามนำโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นในชั่วโมงเรียน ให้ดูตัวอย่างนุ่นนะคะ นุ่นเขาตั้งใจเรียนไม่เคยนำโทรศัพท์ขึ้นมาเล่น Facebook เหมือนที่พวกเราทั้งหลายทำหยุดเล่นเลยนะคะ โอเค you understand?
Yeah.
อ่าฮะแล้วก็ดูบนกระดาน Look at the board again. Try to answer the question. What do you think of this picture? Why? ตรงนี้สำคัญมาก It's very important.
ครูครับครูครับ นึกก็เล่นเฟซบุ๊กครับ
โอเค stop หยุดหัวเราะเยาะเพื่อน แล้วก็เลิกเล่นโทรศัพท์ได้แล้ว
ในรายวิชานี้ ถ้านักเรียนคนไหนยังไม่เข้าใจในบทเรียน ยังไม่เข้าใจในเนื้อหานะคะ ครูเปิดสอนพิเศษที่บ้าน เพราะว่าข้อสอบ final ในเทอมนี้ ครูจะดึงข้อสอบมาจากเอกสารที่ครูใช้สอน แต่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เทอมละ 5,000 บาท
ทำอะไรอีกล่ะลูก
อ๋อ หนูว่าหนูจะโทรไปคุยเรื่องรายงานกับเพื่อนนะคะ
อุ๊ยโทรศัพท์เก่าแล้วป้าจะซื้อให้ใหม่เอาไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะป้า เครื่องนี้หนูก็ใช้ได้ดีอยู่แล้วค่ะ
โอ้ยหลานป้าพอเพียงจริงๆ
อาทิตย์หน้า
นี่เธอ ขอลอกการบ้านหน่อยสิ
การบ้านมันก็ส่งพรุ่งนี้นะ เธอก็ทำเองสิ
เอามา เสียทันส่งพรุ่งนี้นะ
ไม่เอา ฉันไม่ทำหรอก
โง่นะนะแก แค่เนี้ยได้ตั้ง100ไม่เอาอีก
นี่เธอ
นี่นุ่นนุ่นพอแล้วนุ่น นุ่นนุ่น
หยุดเดี๋ยวนี้ ไปห้องผอทุกคนเลย
ต่อไปอย่ามีเรื่องกันอีกนะลูก
ค่ะ
สวัสดี อ้าวเคมักสอนหนูอยู่ก่อนลูก
ผอ.รู้จักหนูด้วยเหรอคะ
อ้าวผอ เป็นเพื่อนกับป้า ของเธอ และป้าของเธอก็ฝากให้เธอเรียนห้องเรียนพิเศษ แล้วก็ยังได้บริจาคเงินให้โรงเรียนด้วยลูก
เพื่อนๆในห้องโกงข้อสอบกัน ลอกการบ้านกัน โดยคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย หากแต่จะนำไปสู่เรื่องใหญ่ร้ายแรงในอนาคต เหมือนเรื่องเลวร้ายที่เกิดกับแม่ แม่เป็นครู สอนอยู่3จังหวัดชายแดนใต้ แม่ตั้งใจทำงานเต็มที่ ทำให้ดีที่สุด เพราะแม่บอกกับนุ่นว่า การเป็นครูก็คือแม่พิมพ์ของชาติ แม่เขียนย้ายกลับสุรินทร์ทุกปี ทุกคนบอกให้แม่จ่ายเงิน เพื่อให้เป็นค่าจ้างในการย้าย แต่แม่ก็ไม่ยอมจ่าย เพราะมีความเชื่อมั่นว่า ถ้าเราทำตามระบบ สักวันจะต้องได้ย้ายมาอยู่กับนุ่นอย่างแน่นอน แม่เชื่อว่าถ้าทำงานดีและมีความตั้งใจ ผู้ใหญ่คงเห็นความดี และให้แม่ได้ย้ายกลับมา ตอนนั้น นุ่นคิดว่า ถ้าแม่ยอมจ่ายเงินให้ใครก็ไม่รู้ที่เราไม่รู้จัก อาจจะทำให้แม่ได้ย้ายกลับมา และทำให้เราได้มีโอกาสได้อยู่ร่วมกันอย่างอบอุ่น แต่แม่ก็ไม่ยอมทำแบบนั้น เพราะนั่นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แม้สุดท้ายจะเป็นสาเหตุให้แม่ต้องตาย นุ่นภูมิใจที่แม่เป็นคนดี และไม่คิดจะทำให้สังคมไทยเลวร้ายไปอีก ด้วยการคอร์รัปชันเพื่อแลกกับโอกาสต่างๆที่จะตามมา ถ้าทุกคนหรือเพียงบางคนที่จะคิดแบบแม่บ้าง เรื่องราวเลวร้ายต่างๆในชีวิตนุ่นก็อาจจะไม่เกิดขึ้น